Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดี และสวัสดีนะคะ นะคะ นะคะ ตอนนี้ใครกันนะกำลัง อยาก พูดคุยกับเพื่อนมากๆ อยากคุยด้วย มากๆ <laughs> อยากคุยก็ทำไมไม่คุยล่ะ ทำไมไม่ทักมา เออ อยากคุยแต่ไม่กล้าคุย เขาเป็นใคร ลักษณะเป็นยังไงนะคะ สาธุ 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 ขอบคุณเป็นสัมผัสกับเป็นขอบคุณและเพื่อนๆที่เข้ามา ดูคลิปคลิปนี้นะคะ คนที่เขาอยากพูดคุยกับเพื่อนมากๆ อยากคุยแต่ไม่กล้าคุยนะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง เขาเป็นคนที่ อืม เป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ได้ เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนก็ได้ หรือเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเคยผ่านการแต่งงาน เป็นม่ายก็ได้คนคนนี้นะคะ ลักษณะขึ้นมาเยอะมาก Energy ประมาณแบบว่าเขาน่าจะเคยผ่านการมีครอบครัว ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้ คนคนนี้เป็นคนสวย คนหล่อ คนดูดี คนคนหนึ่ง นะ มีหน้าที่การงานที่ดี นะคะ มีหน้าที่การงาน การงานที่ดี หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ คนคนนี้นะคะ ถ้าทำงานในองค์กรก็มีตำแหน่ง นะ เป็นคนที่ มีความรักและความรู้สึกดีๆให้คุณ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยก็รักเขาเหมือนกัน เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเช่นเดียวกัน และตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้ามีคนเข้าหาเขาเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะในชีวิต มีคนเข้าหาเขาเยอะ เข้ามา เอ่อ มาประเคน ความรักให้เขา เขาเป็นคนที่อยู่เฉยๆ ก็มีแต่คนมารัก มาลุม มาชอบ คนคนนี้นะคะ หน้าตาดี ดูดี อ่า เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนนิ่งๆ สุขุม เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ มีเสน่ห์ เป็นคนที่ ยังไงอะ อธิบายไม่ถูก อยู่เฉยๆก็มีแต่คนเข้ามาแบบ เข้ามาชอบเขาอะ แล้วเขาก็ออกแนวแบบ คิดว่าตัวเองแบบ เออ เป็นตัวท็อปอะไรแบบเนี้ย เป็นแบบที่ต้องการของท้องตลาด อืม แต่ ควีนถ้วยกับราชาถ้วยนี่ขึ้นมา The Lover ขึ้นมา มีความเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณกับเขาสองคนนะคะ นะ ไพ่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้มีการบ่งบอกว่าพวกคุณสองคนมีความเป็นแบบ soulmate เป็น twin flame ก็ได้ นะ คนที่เขา อยากคุยกับคุณด้วยมากๆในเวลาเนี้ย แต่เขาไม่กล้าที่จะคุย เออ เพราะว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า เขากลัวว่าคุณจะมองว่าเขาแบบเข้ามาจีบคุณเล่นๆ เข้ามาอ้อยคุณมาขายขนมจีบให้คุณไม่จริงจังจริงใจหรือเปล่า เขาน่าจะมีความเกรงใจแล้วก็เกรงกลัวนะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายหน่อย แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนที่จบการศึกษาสูง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ฉลาดมากๆ คนที่มีความรู้ความสามารถเยอะ หาตัวจับได้ยาก คนคนนี้นะคะ ถ้าทำงานนี่ก็อยู่ระดับแบบผู้นำผู้บริหารได้ เป็น ซี อี โอ เป็นอะไรก็ได้นะคะ มีตำแหน่งสูงๆเลยแหละ คนคนนี้นะ คนที่เขากำลังอยากจะพูดคุยอยากติดต่อด้วยความนิ่งของเขาด้วยแหละ ด้วยความมีมาดมีอีโก้ของเขานะ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะคุยกับเพื่อนนะคะ อยากคุยแต่ก็ไม่กล้าคุยอ่ะ กลัวเสียฟอร์ม คนคนนี้กลัวเสียเสียฟอร์มนะคะ เพราะเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบให้คนเข้าหามากกว่าที่จะชอบเข้าหาใคร เอ๋อประมาณนี้แล้วกันนะคะ คนที่เขาอยากพูดคุยกับคุณมากๆนะ อาจจะเป็น soulmate twin flame ของคุณก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขมากๆกันนะบ๊ายบายแล้วก็คงเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจขึ้นสามดาบด้วยแถมเพื่อน คนคนนี้นะคะ